การวิเคราะห์ภาพรวมลิงก์ไปที่ BTCUSDT P OKX วันนี้ สรุปสถานการณ์ตลาด วันนี้ตลาดลิงก์ไปที่ BTCUSDT P มีการเคลื่อนไหวในทิศทางขาขึ้นอย่างต่อเนื่อง แรงซื้อยังคงแข็งแกร่งในทุกไทม์เฟรม แต่ในระยะสั้นเริ่มมีการพักตัวเล็กน้อย ประเด็นสำคัญ ระยะสั้น TF15M ราคาได้ทำลายเทรนด์ไลน์ขาลงและทำจุดสูงสุดใหม่บ่งชี้ถึงแรงซื้อที่เพิ่มขึ้น เครื่องมือ SMC และ ICT แสดงถึงแรงซื้อที่ยังคงมีอยู่แต่เริ่มมีการพักตัว ระยะกลาง TF1H 4H แนวโน้มขาขึ้นแข็งแกร่งแรงซื้อยังคงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ราคายังเคลื่อนที่อยู่ในกรอบเทรนด์ไลน์ ระยะยาว TFday แนวโน้มขาขึ้นยังคงแข็งแกร่งไม่มีสัญญาณการกลับตัว แรงซื้อแข็งแกร่งต่อเนื่อง โดยรวม วันนี้ตลาดยังคงมีแรงซื้อที่แข็งแกร่ง และมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังการพักตัวในระยะสั้น คำแนะนำในการเทรด ควรพิจารณาเข้าซื้อ Long เมื่อราคาย่อตัวลงมาเล็กน้อย ตั้งจุดตัดขาดทุน SL ให้เหมาะสมเพื่อป้องกันความเสี่ยง หากเข้าซื้อควรเน้นบริเวณแนวรับตามเทรนไลน์ ควรรอสัญญาณที่ชัดเจนก่อนตัดสินใจ ข้อควรระวัง ตลาดคริปโตเคอเรนซีมีความผันผวนสูง โปรดใช้ความระมัดระวังในการเทรด การวิเคราะห์นี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัว ไม่ถือเป็นคำแนะนำในการลงทุน ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและตัดสินใจด้วยความรอบคอบ